Five, four, three, two, one, go.
ก็จะเบมตรงนี้ไปอ่ะ วันนี้เรียนเป็นไงบ้างแบม
สนุกมากเลยค่ะ ที่โรงเรียนมีกิจกรรมให้ทำเยอะเลย
เอองั้นเรากลับบ้านกันเถอะ
ไปค่ะ
หยุดทำไมล่ะแบม
พี่คะ หนูอยากกินอาหารร้านนี้จังเลยค่ะ ทั้งสวยทั้งหรูตั้งแต่เกิดมาหนูยังไม่เคยกินเลย
โหแบมแต่อาหารร้านนี้มันน่าจะแพงมากเลยนะพี่ว่าเรากลับไปกินข้าวที่บ้านกันดีกว่าอีกอย่างพี่ก็ยังไม่มีเงินด้วย
ค่ะพี่ หนูเข้าใจแล้ว ไว้พี่มีเงินพี่พาหนูมานะคะ
โอเคพี่สัญญาว่าพี่จะพาแบมมากินร้านนี้ให้ได้นะ
ได้ค่ะพี่สตางค์
งั้นเรากลับกันเถอะ
ไปค่ะ
ขอโทษนะครับ
มีอะไรหรือเปล่าคะ
คืออยากมาทานอาหารร้านนี้ครับ พอดีเห็นมายืนหน้าร้านบ่อย
อ๋อพวกเราก็ได้แค่มองละค่ะอาหารร้านนี้มันน่าจะแพงมากพวกเรามีเงินไม่มากพอ
ๆ เอาอย่างนี้ไหมครับ ถ้าอยากเข้าไปกินก็เข้าไปกินได้เลยครับ พอดีพี่เป็นเจ้าของร้าน แล้วพี่เห็นน้องมาเก็บขยะหน้าร้านอยู่ทุกวันทำให้ร้านพี่ของสะอาด พี่อยากตอบแทนน้องก็คือ ให้น้องเข้าไปกินเลยไม่ต้องเกรงใจพี่
ไม่เอาดีกว่าค่ะเอาไว้เก็บเงินได้เยอะๆแล้วค่อยมากินดีกว่าอีกอย่างของซื้อของขายมาให้ฟรีมันก็ไม่ดีนะคะ
งั้นเอาแบบนี้ละกัน เดี๋ยวจะลดให้ครึ่งราคาทุกเมนูเลยละกันครับ
โอ้ลดเยอะขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ครับ
ถ้าลดเยอะขนาดนั้นพี่พอจะมีเงินจ่ายได้ละแบม
งั้นเชิญเข้าไปทานในร้านก่อนได้เลยครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ไม่เป็นไรครับ
ค่ะ โอ้พี่คะร้านอาหารแอร์เย็นมากเลยค่ะ ทั้งสวยทั้งหรูหนูยังไม่เคยมาเลย
งั้นเราไปนั่งตรงนี้กันดีกว่านะ
สวัสดีค่ะรับอะไรดีคะ
คือพวกเรายังไม่เคยเข้าร้านอาหารแพงๆแบบนี้เลยค่ะพอจะมีอาหารแนะนำบ้างไหมคะ
ก็จะมีพวกยำแล้วก็เมนูต่างๆนะคะดูได้เลยค่ะ
งั้นก็เอาเป็นข้าวไข่เจียวกับเฟรนช์ฟรายนะแบม
ค่ะ
งั้นก็เอาเป็นข้าวไข่เจียวกับเฟรนช์ฟรายค่ะ
ได้ค่ะ
พวกแกเห็นพี่น้องสองพี่น้องที่นั่งโต๊ะนั้นปะแต่งตัวบ้านๆมากเลยอะ
ใช่นั่งร้านหรูๆแบบพวกเราได้ยังไงก็ไม่รู้เนาะ
จริงไม่คิดว่าคนอื่นจะรังเกียจบ้างหรอ
นั่นน่ะสิก็ดูเด็กเสิร์ฟดิต้อนรับอย่างดีเลยอะ
ก็คนประเภทเดียวกันก็ต้องเข้าใจกันสิพวกแก
ใช่แต่พวกเราปล่อยไว้แบบนี้ไม่ได้แล้วแหละพวกเราต้องจัดการอะไรสักอย่างแล้วล่ะ เธอมานี่สิ
ลูกค้ารับอะไรเพิ่มไหมคะ
พวกเราไม่ได้จะรับอะไรเพิ่มหรอกนะแต่ขอช่วยไปไล่เด็กสองคนนั้นออกจากร้านหน่อยได้ไหมเห็นแล้วมันขัดหูขัดตา
ขอโทษค่ะ เอ่อไม่สามารถไล่พวกเขาออกจากร้านได้และอีกอย่างหน้าที่ของฉันคือดูแลลูกค้าทุกคนให้เท่าเทียมกัน
นางโง่ก็เพราะว่าโง่แบบนี้ไงถึงได้เป็นเด็กเสิร์ฟกระจอกกระจอก
ถ้าแกไม่ไล่พวกมันออกไปเดี๋ยวฉันจะไปไล่เองแล้วฉันจะให้ผู้จัดการร้านไล่แกออกไปด้วยออกไป
นี่พวกเธอสองคนช่วยออกไปจากร้านนี้ด้วยนะ
ดูสารรูปตัวเองบ้างนะจะที่มาเข้าร้านหรูๆแบบนี้
นู่นร้านอาหารข้างทางถูกๆหนูไปสิ
ทำไมพวกพี่พูดกับหนูอย่างนี้ล่ะคะหนูกับพี่มากินร้านอาหารหรูๆแบบนี้ไม่ได้หรอหนูมากินที่นี่หนูก็มีตังค์จ่ายนะคะไม่ได้มาขอกินฟรี
นี่แกฉันว่าแกพาน้องออกไปเถอะที่ฉันมานั่งร้านนี้เพราะฉันไม่อยากนั่งกับคนจนๆอย่างพวกแกไง
นี่เขาไล่แล้วก็ไปสิออกไป
พี่ว่าเราออกไปข้างนอกกันเถอะเบมร้านนี้คงไม่เหมาะสมกับพวกเราหรอก
ไปเลยลุกขึ้นไปสิ
พอเถอะเบมพี่ว่าเราไปกันเถอะ
ทำไมเราต้องทำตามพวกเขาด้วยล่ะคะพี่พวกเขามายุ่งกับเราก่อนเรายังไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับพวกเขาเลย
ไปสิใส่หัวออกไป
เดี๋ยวสิเราสองคนจะไปไหนกันสั่งอาหารกันหรือยัง
คุณนัทคะพอดีว่าผู้หญิงสี่คนนี้เขาไล่สองพี่น้องออกจากร้านบอกว่าจนและสกปรกค่ะ
ใช่ค่ะพวกเราห้ามแล้วก็ไม่ฟังแถมว่าพวกเราโง่ด้วยค่ะ
เดี๋ยวผมจัดการเองพวกคุณสองคนไปทำงานเถอะ
ได้ค่ะ
นี่คุณคือเจ้าของร้านใช่ไหมคะดีเลยค่ะช่วยไล่สองคนนี้ออกไปรวมถึงพนักงานของคุณด้วยนะคะโง่มาก
ใช่ค่ะคุณทำแบบนี้ระวังร้านของคุณเสียชื่อเสียงนะคะ
ผมต้องขอโทษพวกคุณจริงๆแต่ผมต้องขอเชิญพวกคุณออกจากร้านผมด้วยนะครับ
นี่คุณพูดผิดหรือเปล่าคนที่คุณควรจะไล่อะไม่ใช่พวกฉันแต่ต้องเป็นสองคนนั่นต่างหาก
ผมพูดไม่ผิดหรอกถึงร้านผมจะดูหรูหราแต่ร้านของผมก็ไม่ได้เลือกลูกค้าเพราะลูกค้าทุกคนมีสิทธิ์เท่าเทียมกัน อีกอย่างหนึ่งผมเป็นคนชวนน้องสองคนนี้เข้ามาทานในร้านอาหารเอง และพวกเขาไม่ได้มากินฟรีพวกเขาจ่ายตังค์
นี่คุณว่าพวกฉันจิตใจสกปรกเหรอ
คุณจำไว้เลยนะถ้าพวกคุณไล่พวกเราออกจากร้านฉันจะไปประกาศให้เพื่อนไฮโซของฉันฟังให้หมดเลยแล้วคอยดูเถอะร้านของคุณจะไม่มีคนเข้า
ครับผมยอมเสียชื่อเสียงเพราะร้านของผมไม่ต้อนรับลูกค้าจิตใจสกปรก และชอบดูถูกคนอื่นแบบพวกคุณแล้วที่คุณว่าลูกน้องผมโง่ จริงๆพวกเขาไม่ได้โง่หรอกพวกเขาทำถูกต้องแล้วเพราะผมเป็นคนสอนพวกเขาเอง ว่าพนักงานทุกคนต้องต้อนรับทุกคนอย่างเท่าเทียมไม่เลือกปฏิบัติไม่ว่าพวกเขาจะเป็นคนจนหรือคนรวย ทีนี้ผมขอเชิญพวกคุณออกจากร้านด้วยนะครับ
พวกแกออกไปกันเถอะ
โอเคนะไม่เป็นไรแล้วนะ
ค่ะ
งั้นไม่มีอะไรแล้วนะครับสั่งอาหารกินกันได้เต็มที่เลยนะครับ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
คนทุกคนมีคุณค่าความเป็นคนเท่าเทียมกัน แต่มีมูลค่าในตัวเองไม่เท่ากันในด้านคุณค่าของความเป็นคน จะมีจะจนก็คนเหมือนกัน ต่อให้รวยแค่ไหนก็อย่าดูถูกคนอื่น
พวกเราเอาใหม่ พวกเราไม่ได้จะรับอะไรเพิ่มหรอกนะ แต่ขอช่วยให้ไปไล่เด็กสองคนนั้นออกจากร้านหน่อยได้ไหมดูแล พวกเราไม่ได้จะรับอะไรเพิ่มหรอกนะ แต่ขอช่วยให้ไปไล่เด็กสองคนนั้นออกไปจากร้านหน่อยได้ไหมเห็นแล้วมันลกหูลูก พวกเราไม่ได้จะพวกเราไม่ได้จะรับ
นางโง่ก็เพราะว่าโง่อย่างนี้ไงถึงได้เป็นแค่นักเนอะเอามัน
ถ้าแกไม่ไล่พนักงานออกไป ฉันจะไปไล่เอง และฉันจะให้ผู้จัดการร้านไล่แกออกไปด้วย ออกไป
เธอแอบกินของคนรวยได้ไงอะแบม
อะไรทำไมเราต้อง <laughs> เอาไหมทำไมทำไมเราต้องเราต้องทำตามพวกเขาด้วยล่ะคะพี่ พวกเรายังไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับพวกเขาเลย พวกเขามายุ่งกับเรา พวกเขายุ่งกับไม่ได้อ่ะ
เอาแบบจำได้
ทำไมเราต้องทำตามพวกเขาด้วยล่ะคะพี่ เขามายุ่งกับเราก่อน เรายังไม่ได้ยุ่งไปอะไรกับเขา
ต้องพูดเลยปะ เดี๋ยวสิเราจะไปไหน
นี่คุณใช่ นี่คุณคือ
คุณเสียชื่อนะคะ
มองมาที่ฉัน
พร้อมยัง
คุณคือเจ้าของร้านใช่ไหมคะ ดีเลยค่ะ ช่วยไล่ ช่วยไล่เอาไหม
ใช่ค่ะทำคุณทำ
คือผมต้องขอโทษพวกคุณจริงๆไม่ใช่ลืมสี่ลืมสี่ก่อน
สี่คน
คือผมต้องขอโทษพวกคุณจริงๆไม่ใช่ลืมสี่ลืมสี่ก่อน
สี่คน
คือ ผมต้องขอโทษพวกคุณสี่คนด้วยแต่ผมต้องเชิญพวกคุณออกจากร้าน
ผมผมต้องขอโทษ
ผมต้องขอโทษพวกคุณจริงๆ แต่ผมต้องขอเชิญพวกคุณออกจากร้านผมด้วยครับ
ทำไมนั้นไม่พูดไม่เป็น
ผมพูดไม่ผิดหรอกถึงร้านผมจะดูหรูหรา แต่ร้านของผมก็ไม่ได้เลือกลูกค้า ลูกค้าทุกคนมีสิทธิ์เท่าเทียมกัน อีกอย่างหนึ่งผมเป็นคนสอนลูกน้องของผมมา ไม่ใช่
นี่คุณว่าพวกฉันจะสกปรกเหรอ
ผมพูดไม่ผิดหรอกถึงร้านผมจะดูหรูหรา แต่ร้านของผมก็ไม่ได้เลือกลูกค้า เพราะลูกค้าทุกคนมีสิทธิ์เท่าเทียมกัน อีกอย่างหนึ่งผมเป็นคนชวนน้องสองคนนี้เข้ามาทานในร้านอาหารเอง และพวกเขาไม่ได้มากินฟรี พวกเขาจ่ายตังค์ถึงพวกเขาจะแต่งตัว ไม่ดูไม่ไม่งั้นไม่เป็นไรแล้ว สั่งอาหารกินให้ไม่ได้